ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวแชนแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าเนาะจ้าเนาะ วันนี้พามาเอาหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องหักแหนงหน่อไม้กันจ้า มีแต่แหนงงามๆอวบเด้อจ้าพี่น้อง บ่าวต้อม
สวัสดีครับ มาเอาแหนงหน่อไม้พี่น้องเลย
มีแต่แหนงงามๆเนาะ
แหนงสวยงั้นเลย หักมันมือเลย
น้อยพอวะนะแล้วนะเอาแถวๆสำลาบอยู่ ป๊าด สะอ่อนขนาดนั้นนะบ่าวต้อม
จ้า
เอาหักบ่เนี่ย เอา <laughs> ป๊าดโธ่พี่น้อง หน่อสิเว้นใบเนาะบ่าวต้อม
หน่อเว้นไว้ เอาแต่แหนงก่อน แหนงอวบๆสวยๆเลย
สั้นบ่ต้องเอาเด้อเอาไว้เพิ่นยาว
จ้าจ้า
เอาสวยๆจ้ะ หน่อก็ตั้งสุงูสุงอกอยู่เนาะบ่าวต้อมเนาะ แต่เอาแหนงนะจ้ะพี่น้องแซ่บๆแกง
เอาแหนง
แกะแกะ สั้นอะไรก็บ่ต้องเอา
ดูยอวบขาวโบ๊ะ
ถ้าเอาอันมาทุบเฮงคือสิดีได้นะบ่าวต้อมนี่ได้เอาซุมนี่ก่อนนี่
เอาเหรอ
เอาจ้ะนั่นน่ะ เห็นไหมนั่นแหละ
นี่
มา อันนี้รุ่นนี้แกงบ่ต้องทุบเลยเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า หืม
สะออนขนาดไหน
ดูดิ ขาวๆใสๆอวบ
เนี่ยยังจุ่มนี้คนละมักจุ่มนี้บ่ต้อมเอ้ย บ่ต้อมเดี๋ยวแป๊บนึง สวยๆ ถ้าแต่งได้สุดต้นคือสิงามแบบนี้เนาะบ่ต้อม
สวยเลย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดิ
น้อยพอนะ
หักทิ้ง
หักทิ้งบ่ พุ่นจุ่มพุ่น เนี่ยต้น
อันนี้ทำไมไม่เอาไม่เห็น
อันไหน มองไม่เห็นเหรอ พอละมาพี่ไปเนี่ยรอให้ยาวกว่าจะพี่น้องค่อยมาเอาอีก
อือหือ
อย่างสวยๆเด้อจ้ะพี่น้องพอแล้วมาพี่ไป
ขาวๆเห็นไหม
บ่ได้เสียดายหยังเด้อล่ะ
ตัดแต่งให้มันสวยเนาะ
ได้
ฟังเสียงสบายสนึกคือตาเคล็ดแขวเขาอย่างนี้
ดูดิเนี่ยอวบ อวบทั้งเพเลย
เบิ่งกำลังสิออกให้หลายเนาะบ่ต้อง กำลังน้อยๆกำลังเอาออกถ้าจะมีแนวปิดในแห้งสิคักนี่นะแนน
อืม
มีฟางมีอย่างเนาะแดงจะอวบสวยๆเลย
ไปขยันปานนั้น
<laughs> เนี่ยเอา
นี่ก็บ่ไหวสิแกะเปลือก
<laughs>
เบิ่งในนี้มีแต่หอยข่อยแกะเปลือกมันเต็ม
เอาไหมนี่
เอาเลย จุ่มปุ๊บไปเลย
โอ้โห
เอานี่รอใหญ่ ไอ้ลุง
สุดยอดสวยๆ
ว่าสิเอาหน่อก็ยังเอาหน่อเอา
หน่ออวบสวยๆ โอเดียวพี่น้อง
กอเดียวเต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้องมีแต่แหนงบวบสวยๆเด้อจ้ะ
เอาตัวมา
แล้วหน่อเดียวเนาะไป
หอนสับลาบ
สวย หน่อก็เอาบ่
เอาโหลดเอาไว้เห็นยัง
เอารถมาติเอาตัดสัน
บ่แล้วกับอันนี้ค่ะเขา
เอาจ้ะ
โลเลย
โยกให้ค่อยแล้วยายลุงเอ้ย
บ่
มูลมัง
เอาละตัดเอาหน่อ ตัดเอาหน่อพร้อมมาสัน
นี่เอาไว้เห็นหยังเนาะ เอาไว้กับโบวิดคอยคือเก่าละ
ปลาทั้งหมดหน่อ
ก็เลยว่าสิบ่เอาหน่อเอาเพิ่นว่าเอาหน่อเอารถว่าซั่น
เออ
เอาที่เข่าพี่น้องเอา นี่ดิเอาบ่ตัวน้อยก็ได้
เอาเลย เนี่ยพอตัดนิดเดียวแหนงมันก็แตก
ส่งสัญญาณอะไรบัดเนี่ย
เยอะแยะเออ
โอ้หน่อดู
ป้าเท่าหน่อหลายขนาดจะพี่น้องต้นนี่ แหนงก็หลายเนาะบ่ทอมเนาะ
จ้ะบายเลย
เอาเลยบ่
เอาเลย
พูดฟังพอกันยัง
ดูเนี่ยอวบๆสวยๆเลย
อีกอาทิตย์หนึงสิงามกว่านี้ เนาะ เนี่ยตัวนี่นะบาต้อมตัวนี้เอาได้อยู่
สวยเนาะ
จ้า สั่นโพดก็อย่าเอาเด้อ สั่นโพดนั่น
จันพดปะ
จ้า เนี่ยเบิ่ง
คลิปนี้คงไม่ได้บอกให้พี่น้องดูเด้อพี่น้อง
สิฟ้าวไปเฮ็ดงานเนาะบ่ต้อม
จ้า
มาฮักยามมื้อเช้าเด้อจ้ะพี่น้อง
มาแต่เช้าเลย
เนี่ยตัวนี้นะ เบิ่งฟางผูกก็ยังเด้อจ้ะพี่น้อง มา ต่อ อือหือกรอบกรอบกรอบ
สวยๆนั่นเลย
อันนี้สั่นโพด พูด
เนี่ย
พูดเราตัวมันเนี่ย ข้างในที่เอาได้ปะ
เดี๋ยวไปฝั่งโน้นต่อ
เอาหน่อมัน
เอา
ล้นตะกร้าเลย
นี่แหละแบบนี้แหละเขาท่า
ใส่กระสอบพร้อมล้นตะกร้าเลยก็ได้
สวยๆเนาะ
จ้า จุ่มนี่ให้งามเนี่ย
โอ้ย
บ่มีดนะอันตัดเปล่าต้อง เอาบ่มีด บ่
นี่ งามๆเลยเห็นไหม อวบๆเลย สวยเนาะสรุปเนาะ
จ้า
มาพี่มาพี่
กำลังออกเนาะ
กำลังตอก ถูกหักปอกหักปอกเลย
กรอบดีหน่อย
กรอบดีขนาด
อ่อน สวยๆล้นตะกร้าแล้ว ยุงกัดแขน
นู่น ผม โอ้
เนี่ยยังตัวนี้พอต้อง
หมดแล้วปิดเลยมั้ย
พาไปเฮ็ดงานเนาะ
จ้า พอได้ปอกอยู่แล้วแบบนี้
พอได้ปอกสวยๆงามๆ <laughs> ไปฟ้าไปทำงานจ้ะพี่น้อง
จ้า
หน่อไว้ให้นาเนนพนตัดเนาะป่ะต้อม
จ้า
ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม All New Channel เลยนะครับผิดพลาดกันใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องฟ้าไปทำงานจ้าเนาะ